โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังแล้วก็
เอ่อ Marty Watch Movie มาร์ตี้จอมเบิ่งหนังนะครับ
ก็วันนี้เราก็มาดูเรื่อง
กังฟูเเพนด้า สี่ครับผม
ก็เป็นหนังภาคที่ สี่ แล้วนะครับ ที่ตอนแรกก่อนดูสำหรับผมผมก็ได้ยินไอเดียมาบ้างว่าแบบ เฮ้ย นี่มันอาจจะเป็นแบบ No Way Home ของแบบ kung fu panda เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโปที่
ต้องเดินหน้าเข้าสู่อ่าบทบาทใหม่ในจักรวาลนะครับผมเพื่อขับเคลื่อนนะครับผมทิศทางอนาคตแฟรนไชส์ไปข้างหน้าครับผมก็คือเหมือนแบบแก่นประเด็นของเรื่องอ่ะเหมือนแบบว่าต้องละทิ้งสิ่งเก่าเพื่ออ่าเตรียมมุ่งหน้าสู่สิ่งใหม่อย่างเงี้ยครับผมเออ
วาง ต้อง โดยตัวร้ายในภาคนี้ก็จะเป็นกิ้งก่าที่สามารถแปลงกายเป็นใครก็ได้ครับ
ชื่อชื่อภาษาไทยชื่ออะไรนะ
ชื่อคามิเลียน
The Chameleon
The Chameleon
ชื่อชื่อไทยนางพญาแปลงกาย <laughs> ใช่ไหม
เออ เรียกประมาณนั้นก็ได้
เออใช่แหละเออ
เออเรียกประมาณนั้นก็ได้
กิ้งก่านางพญาแปลงกายนะครับผมภาคนี้ตัวร้ายนะครับ
อ่า
ก็คือมีความสามารถที่แบบว่าอ่ะกิ้งก่าเนาะคือปรับเปลี่ยนแปลงร่างเป็นใครก็ได้ทันทีที่มองเห็นนะครับผมเลียนเลียนแบบได้คือเหมือนมิสทีกอะแต่ประเด็นคือใช้พลังไม่ได้ซึ่ง
แปลงกายเป็นใครก็ได้
แปลงกายไม่ได้นะครับผมแต่ไม่สามารถใช้พลังคนคนนั้นได้
เออ
เพื่อที่จะเอาไปสู้กับอ่ะพระเอกอะแหละครับผมกับว่าที่ดาวรุ่งดวงใหม่
นักรบมันนักรบมังกร
เออนั่นแหละครับผมผม
เอออ่าหลังดูจบผมถามพี่มาร์ตี้ก่อน รู้สึกยังไง
เออ อ่าเอาตรงๆนะครับผมก็รู้สึกว่าชอบมากกว่าภาคสามนะ แอคชั่นรู้สึกว่าดีแล้วก็มุมกล้องเนี่ยมันมีความหวือหวา มีแบบเหมือนสไปเดอร์แมนอะโหนใยรู้สึกแบบเสียวท้องน้อยไปด้วย เดี๋ยวดีดขึ้นดีดลงนะครับผมเฉียงซ้ายเฉียงขวานะครับผมแล้วก็มีจังหวะการหมุนกล้องแบบอ่าแบบ turn around อย่างเงี้ยแล้วก็มีฉาก long take ที่แบบว่าเอ้ยโคตรอลังโคตรแบบมันโคตรโคตรล่ออะดรีนาลีนร่างกายให้เดือดเลือดพล่านเลยครับผมคุณอัดพี่หนักไปทางชอบเลยนะเออ
เอาความเห็นของผมนะ
เออ
ผมรู้สึกว่าดีกว่าภาคสามเยอะเลย
อืม
สนุกกว่าภาคสามเยอะเลย ผมรู้สึกว่าภาคสามผมดูแล้วผมหาวอ่ะ
ไม่ต่างกัน
เออ ผมดูแล้วผมหาว แต่ว่าพอมาภาคนี้ด้วยการการที่แบบเนื้อเรื่องมันกระชับ ไม่ได้มีจุดน่าเบื่ออะไร
อือฮึ
แล้วก็บิ้วไปถึงจุดแบบจุดพีคได้แบบโอเค
ใช่
แต่แค่เสียดายแค่แบบช่วงท้ายมันแบบมันไปไม่สุดอ่ะ
มัน มันเหมือนเหมือนเหมือนเร่งเหมือนเร่งให้จบ
มันไปไม่สุดอ่ะเออ
ไม่ได้ให้น้องใหม่โชว์แบบโชว์ให้เต็มที่เหมือนที่โปภาคแรกเจอกับไต้ลุงครับผมอันนั้นอันนั้นโปไม่ได้โชว์เต็มที่ใช่ไหมอัด
อืม ใช่ใช่
ภาคแรกอ่ะเออได้สู้แบบได้ได้สู้ได้ลองเชิงได้ได้ได้เล่นแล้วก็ก่อนตบได้ไคลแม็กซ์นะเออแต่นี่คือแบบเอ้ามึงสู้กันแบบจริงจังแล้วก็มึงก็เสร็จเลยยกเดียวไม่มียกสองยกสามเลยเอ้าอย่างเงี้ยครับผมอันนี้อาจจะผิดหวังเนาะตรงส่วนหนึ่ง
อืม ใช่ ใช่ใช่ ก็เอาที่ข้อเสียแล้วกัน เอาพี่มาร์ตี้ก่อนแล้วข้อเสียมีอะไรบ้าง
ข้อเสีย ก็ช่วงท้ายเนี่ยครับผมรู้สึกว่าอาจจะก่อยๆหน่อยก็คือดาวรุ่งดวงใหม่คือเหมือนรู้สึกว่าน้องมันไม่ค่อยได้โชว์เต็มที่เท่าไหร่ก็เหมือนเรารู้สึกแบบโปก็ยังรู้สึกว่าเด่นเด่นกว่าใครเพื่อนอยู่แล้วนอกจากมันเป็นตัวเอกเนาะส่วนตัวร้ายเนี่ยก็แบบว่า อ่ะใต้ลุงอ่ะเด่นสุดเลยโดดเด่นสุดๆเลยครับผมส่วนไอตัวภาคสองภาคสามมันรู้สึกว่าบทบทน้อยไปนิดไม่ได้อย่างที่หวังไปอ่ะที่ผิดหวังตรงนี้แหละ
อืม
ครับ
ก็ข้อเสียของผมเลยก็อย่างที่ผมบอกมันไม่สุด มันเหมือนกับแบบมันมันอีกนิดนึงอ่ะถ้าสมมติคุณเพิ่มแบบอีกสิบนาทีมันจะ
อืม
perfect เลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าตัว
อ่า
fan service fan service คือพูดง่ายๆคือแบบการใส่ Easter egg ที่แบบเชื่อมโยงถึงภาคเก่าแบบแขกรับเชิญผมรู้สึกว่าตรงนี้ยังทำออกมาได้ยังไม่แบบดีพอ
อืม ยังไม่กลมกล่อมเท่าไหร่
ยังไม่กลมกล่อมแล้วแบบ
คือคือบางตัวมันตัวละครใหม่ไอ้ใครไม่ได้ดูซีรีส์กังฟูแพนด้าที่เป็นแบบเวอร์ชันซีรีส์อ่ะ
อืม
ที่น้าติ่งภาคอ่ะอันนั้นคือไม่รู้นะครับผมเฮ้ยอาจารย์วัวอาจารย์เข้อาจารย์กิ้งก่าอาจารย์อะไรเงี้ยเอ้าคุณเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหมคุณนัท
ไม่ไม่คือ
เออ
ที่ผมจะบอกคือคือผมรู้สึกว่ามันแบบไม่อิ่มในเรื่องแบบ
ตัวอย่างอ่ะ
fan service แบบแขกรับเชิญที่ผมมาไม่ไม่ใช่ตัวที่พี่พูดถึงอะ
อ่า เออ
ไม่ผมไม่พูดแล้วกันว่าใครผมรู้สึกว่าแบบมันยัง
อืม
โผล่มาแบบไม่สุดอะแล้วอย่างที่ผมบอกเนื้อเรื่องในภาคนี้ก็รู้สึกแบบบางจุดก็อาจจะมีตังหงิดตังหงิดเพราะว่า
เออ
มันจบเร็วไปหน่อยด้วยเก้าสิบสี่นาทีของเรื่องนี้ของเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่พอ
ใช่
ต้องประมาณแบบร้อยห้า
ร้อยห้าสิบนาที
พูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ร้อยห้าสิบร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้านาทีเออ
หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้ามันจะแบบเฮ้ยโอเคเลย
อ่า
แล้วคือผมรู้สึกเสียดายเพราะว่า คือคุณกลับมาในรอบ
ภาคสามปีสองพันสิบหกแปดปี
เออแปดปีผมจำผิด
แปดเจ็ดแปดปีอ่ะเจ็ดแปดปีประมาณนี้ครับผม
กลับมาแล้วแบบ มันดีขึ้นนะมันเขียนบทดีขึ้นแต่ผมรู้สึกว่ามันยังทำออกมาได้แบบไม่สุดอะถ้าสมมุติแบบอีกนิดนึงอะมันคือแบบ
อ่า อืม
perfect มันผมรู้สึกว่าจะเป็นภาคต่อที่เราดูบันเทิงได้แบบ
บันเทิงได้ได้เต็มอิ่มอ่ะ
ออกโรงออกโรงเออแล้วออกโรงแบบเหมือนคุณไปกินบุฟเฟ่อะ
เออ
แล้วแบบคุณอิ่มออกมาประเด็นตอนนี้คือที่เรารู้สึกตอนนี้คือเราเหมือนกับแบบเกือบอิ่มแล้วอ่ะอ่าอ่ะพี่จะพูดอะไรกัน
เออ ให้พูดถึงก็น่าจะเหมือนแบบว่า Avengers Endgame อย่างนี้ก็แล้วกันเนาะก็คือเหมือนไอ้มีตัวละครเก่าๆที่เราคิดรักและคิดถึงกลับมาแต่ประเด็นคือเหมือนแบบ มันได้โชว์ฟอร์มน้อยไปอ่ะได้โชว์ฟอร์มกันไม่ครบอ่ะเหมือนเกลี่ยบทกันไม่ครบอ่ะมันจะเด่นก็เด่นไปเลยเงี้ยไอ้ใต้ลุงเงี้ยเด่นก็คือเด่นไปเลยนะบรรดาไอ้พวก comeback อ่ะแต่รู้สึกแบบแบบถ้าเกิดมันมาแบบ Endgame เงี้ยใช่ไหมคือแบบว่าให้ทุกคนมี scene มีบทได้ฉากบู๊ได้ฉากแอคชั่นได้โชว์พาวอะไรเงี้ยให้ครบทุกตัวเงี้ยเออมันจะ
อืม
fan service แบบเต็มอิ่มกว่า
ใช่ ใช่เนี่ยแหละที่ผมอยากจะพูด
อ่า มันจะ service ได้เต็มกว่าได้โชว์ท่าไม้ตายได้โชว์พลังได้โชว์ฉากต่อสู้แอคชั่นอะไรกับตัวร้ายภาคเนี้ยเออมันจะรู้สึกว่าเออว่ะเฮ้ยเนี่ยมึงใส่ใจบทมึงใส่ใจตัวละครมึงแบบให้ให้แบบทุกตัวได้โชว์เต็มที่อะไรเงี้ยก่อนเข้าสู่ฉากไคลแม็กซ์
อืม อืม
ที่ผมหวังนะแต่อันนี้คือแบบ ก็เข้าใจแหละมันเหมือนแบบงบมันอาจจะได้แค่นั้นแหละมัน runtime มาเลยน้อย
พูดถึงงบอ่ะผมถ้าจะไม่ผิดเรื่องนี้แปดสิบห้าล้านน้อยน้อยกว่าภาคก่อนๆประมาณแบบเพราะภาคก่อนๆคือแบบร้อยขึ้นไปอะ
เยอะกว่า อือหือ
อาจจะเป็นเพราะแบบ ไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าคือดูจบแล้วผมเข้าใจเลยว่าทำไมแบบบางตัวละครถึงแบบไม่ไม่มีบท
บทน้อย
เออ ผมเข้าใจเลย
อ่า
อาตามอันนี้ข้อดีแล้วกันเอาพี่ก่อน
ข้อดีนะครับผมก็คืออ่าภาคนี้ครับผมมีฉาก long take ครับผมของฉากแอคชั่นนะที่มันรู้สึกว่าหวือหวาเสียวท้องน้อยอย่างกับสไปเดอร์แมนโหนใยในแบบมุมกล้องของอ่าแซมไรมี่ครับผมแล้วก็ฉาก long take เนี่ยแบบหมุนกล้อง turn around อย่างเงี้ยเนาะมันรู้สึกได้ว่าเอ้ยตัวละครของเราอ่ะมันรู้สึกแบบสายตาของเราได้สู้ไปกับตัวละครได้เต็มอิ่มไปกับตัวละครได้แบบอ่ะรู้จักแบบเมื่อเมื่อเอ่อ movement ไปกับตัวละครให้เรารู้สึกอินแล้วก็ฟินไปด้วยเหมือนเราได้รู้สึกไปต่อยไปตีไปเตะแอคชั่นอะไรกับตัวละครไปด้วยอย่างเงี้ยผมมุมกล้องนะอันนี้พูดถึงมุมกล้องในหนังแล้วก็
อ่า
มันจะมีฉากอ่าช่วงกลางเรื่องครับผมฉากไล่ล่าอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบดนตรีแบบฮึกเหิมให้รู้สึกเหมือนอลาดินของดิสนีย์
รู้สึกว่าดนตรีพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น sound มันรู้สึกว่าทำให้ร่างกายแล้วรู้สึกแบบจากง่วงๆทำให้รู้สึกกับอ่ากระปรี้กระเปร่าสดชื่น
เออ
fresh อย่างเงี้ยครับผมในช่วงกลางเรื่องอันนี้ยอมรับเลยว่าทำดี
เฟสไหม
fresh สุด
ก็มาที่ผมแล้วกัน ผมรู้สึกว่าก่อนดูเนี่ย
ๆอ่า
พอเห็นอควาฟีน่าคือแบบ โอ้โห ผมไม่ชอบแน่เลยอะ แต่ว่าพอดูจบผมรู้สึกว่าก็โอเคนะ
แล้วสรุปเป็นไง
ไม่ได้แย่เลย อินพอได้อยู่ รู้สึกแบบโอเค ไม่ได้แย่ แต่ว่าการเขียนบทเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถแบบเข้าถึงกับตัวละครนี้ได้
ตัวละครใหม่นะ
เออ ตัวละครใหม่ที่เป็นจิ้งจอก
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
เออ
ดาวรุ่งดวงใหม่นะครับผมที่จะมา
เฮ้ย อย่า spoil ดิ
ไม่ไม่มันไม่ได้มีหรอกมันจบแค่ภาคนี้แล้วกังฟูแพนด้าภาคสี่จบแล้วสุดท้ายแล้วแหละเชื่อสิถ้าเปิดเป็นเรื่องใหม่ก็คือใช้ชื่อเรื่องใหม่แน่นอน
ถ้าได้เงิน
เออถ้าได้เงินแต่
หยอกหยอกหยอกครับ
แต่แต่เรื่องราวของโปครับผมอันนี้ผมคาดว่าภาคต่อไปน่าจะขยายจักรวาลของกังฟูแพนด้าก็คือเหมือนแบบเตรียมเข้าสู่ยุคใหม่อ่ะของ DreamWorks อ่ะก็คือแก่นเรื่องอ่ะมันจะประมาณว่าแบบสอนให้เราแบบว่าอ่ะพร้อมเข้าสู่บทบาทหน้าที่ใหม่พร้อมเข้าสู่อ่ะสิ่งใหม่ๆนะครับผมอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมอ่ะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยหนังที่มันประเด็นสอนเราในภาคนี้นะ
เออ อืม อืม ครับ
ก็คือเหมือนเหมือนที่สอนตัวละครของโปครับผมอันนี้ต้องไปดูเองว่าแก่นอะไรเนาะของเรื่อง
เอ่อแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยคืองานภาพ
อืม
งานภาพผมรู้สึกว่าเราได้เห็นจาก Puss in Boots ภาคล่าสุดมาคือแบบ Puss in Boots ภาคนั้นคือแบบผมชอบมาก
งานภาพสวยสด
งานภาพนี่คือแบบ เฮ้ย DreamWorks คุณไปทำอะไรมา
เออ
คุณยกระดับขึ้นมาจากแบบตอนแรกมันมีช่วงหนึ่งที่แบบผมดู DreamWorks แล้วแบบ เฮ้ยคุณคุณได้แค่นี้เหรอคุณเอาไปสู้กับแบบ
เออ
Pixar แบบ Blue Sky อะไรเงี้ยไง
เออ
แต่พอมาดูช่วงหลังๆเฮ้ย DreamWorks แม่งมาว่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่าการเขียนบท
อืม
งานภาพคุณภาพผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจมากขึ้น แม้แบบบทมันอาจจะไม่ได้ดูแปลกใหม่
อืม
แม้แบบความสุดมันอาจจะไม่ได้แบบเท่าภาคก่อนๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันเล่าเพลินตลอดทั้งเรื่อง
อืม ว่าเนื้อเรื่องจะ smooth มากแล้วรู้สึกจบจบไวไปหน่อย
จ จบไวแบบ
มันจบไวไปหน่อย
อารมณ์ประมาณแบบคุณเล่นสไลเดอร์อะแล้วมันลื่นลื่นเร็วมากอะ
เออ เออ
เออคือดูแป๊บเดียวอะหนึ่งชั่วโมงครึ่งจบแล้ว
ร่างกายคุณปูดปาร์ตร่างกายฟินมีความสุขแต่อยู่แบบฮะ
เออ
จบแล้วแป๊บเดียวอะไรวะประมาณเนี้ยความรู้สึกของคุณที่จะดูออกจากโรงแต่แต่สำหรับใครที่แบบเป็นแฟนคลับของโปก็น่าจะอิ่มแหละภาคนี้น่าจะเต็มอิ่มแต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของตัวร้ายภาคหนึ่งสองสามก็แบบ
เออ อืม ผมรู้สึกว่า
เออแค่นี้เหรอวะ
อย่างที่ผมบอกมันอาจจะผิดหวังในมุมมองผมนะ
เออ อืม อืม
ถ้าสมมติคุณเข้าไปดูแบบคาดหวังแบบเฮ้ย no way home มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นแบบ การเล่าเนื้อเรื่องที่แบบสมจริงแต่ว่าตัว part ที่มันเป็นขายเนี่ย
เออ
มันเป็นจุดย่อยจุดย่อยของหนังมันไม่ใช่แบบประเด็นหลักของหนังก็ต้องแจ้งก่อนว่าอย่าคาดหวังในจุดนี้ถ้าสมมติคุณคาดหวังในจุดนี้อาจจะผิดหวังได้
อืม อ่าสิ่งที่คุณจะอ่าสมหวังได้ก็จะมีแอคชั่นของโปนะครับผมแล้วก็ฉากแบบว่าอ่าฉากไล่ล่าครับผมของไอโปกับไอไอจิ้งจอกเนี่ยชื่ออะไรนะตัวละครจิ้งจอก
เจิ้น
เจิ้น ทำไมกูจำดาวรุ่งดวงใหม่ไม่ได้วะเนี่ยว่าน่าจะน่าจะสงสัยด้วยใช่เหมือนคล้ายๆอ่าแฟรนไชส์ดราก้อนบอลเนาะ
เออ
เหมือนจะไปหวังโกฮังสุดท้ายโกฮังไม่ดังกลับมาพึ่งโงกุลอีกรอบ
ใช่ใช่
โอ้ ดูทรงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะดูทรงแล้วไม่ต่างกันแล้ว
อืมไม่ไม่ค่อยฝืด
มันดูตลกมันดูลื่นแบบลื่นแบบในธรรมชาตินะฮะ
อืม
เป็นธรรมชาติเลยสุดเอาเขาบอกว่ายิงมุกชงหนึ่งสองสามตบตบแล้วมันฮาแล้วมุกแต่ละมุกอ่ะ <laughs> เขาบอกเลยว่า
อืม
คุณจะขำท้องแข็งแล้วก็คุณจะแบบหัวเราะอมยิ้มสดใสออกมาจากโรงแน่นอนนะผมกับมุกตลกของภาคนี้ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าทุกๆสามนาทีจะมีการยิงมุกตลกแต่เป็นตลกแบบถูกจุดตรงเป้าแล้วก็แซะตัวเองไปในตัว
มันอาจจะไม่ได้แบบโดนทุกมุกแต่ว่าผมเชื่อว่าเกิน
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมุกอ่ะคุณจะขำ
เออขำแน่นอน
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเลยคือฉากดราม่าฉากดราม่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบหนังกังฟูแพนด้าเด่นผมรู้สึกว่าภาคหนึ่งภาคสองเด่นภาคนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะ drop drop แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
อืม โอเค
ทำให้เรารู้สึกตามตัวละครได้อยู่ให้สรุป kung fu panda สี่เป็นภาคต่อที่ถ้าสมมติใครคาดหวังว่าจะไปดูแบบเฮ้ย
เออ
No Way Home เว้ย อย่าคาดหวัง นี่เป็นหนังที่ สานไม้ต่อถ้าจะให้ใช้ใช้คำพูดประมาณนี้แล้วกัน
อืม
สานไม้ต่อได้แบบดีใช้ได้เป็นหนังที่ดูเพลินตลกฮาแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบ อย่างที่ผมบอกมันอาจจะไม่ได้สุดในช่วงท้ายแต่ว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าก็ดูเพลินๆได้ทั้งเรื่อง
อืม
มี Easter egg ที่แบบอาจจะไปไม่สุดเท่าไหร่แต่ว่าเราเข้าใจด้วยแบบตัวงบที่แบบมันดูลดลงด้วย
แค่เนี้ย อ่างบมันเท่านี้
เอ่องบเท่านี้ผมรู้สึกว่าไปสุดในตัวงบที่ประมาณแปดสิบห้าล้านครับ
ครับผม
ก็
อ่าสำหรับผมนะครับผมสรุปเลยเนาะก็คือถ้าคุณไม่คาดหวังสูงมากจนเกินไปแล้วก็มีความรักต่อแฟรนไชส์ของกังฟูแพนด้านะครับผมคุณจะมีอ่าเดินเข้าไปในโรงคุณคาดหวังความมันความสนุกนะครับผมเสียงหัวเราะความสุขคุณจะสมหวังกับสิ่งนั้นแต่มันอาจจะไม่เต็มอิ่มสำหรับคุณเท่าไหร่อาจจะแบบอ่ะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะได้แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ขอบอกเลยว่า คุณจะ happy แน่นอนหลังจากที่เดินออกมาจากโรงภาพยนตร์ครับ
คำถามสุดท้ายนะ
เออ
ถ้าสมมติให้พี่ rank ภาคไหนพี่ชอบสุด ภาคไหนพี่ชอบน้อยสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองเรียงดู
ภาคสองดีสุด มาลงมาก็ภาคหนึ่งแล้วก็ภาคภาคสี่สุดท้ายคือภาคสาม
โอเคครับ เหมือนกันเลย ผมไม่ต้องพูดแล้วสินะ
อ่าส่วนส่วนตัวละครไหนที่มันชอบที่สุด ผมชอบไต้ลุงสุด เพราะรู้สึกว่ามันเป็นวิชาวรยุทธ์กังฟูที่แบบอ่ะสมจริงไม่เวอร์เกินไป
อ่า ก็อย่างที่ผมบอกของผมก็เหมือนพี่อ่ะ ผมเหมือนพี่สองหนึ่งสี่สามเออ ก็ Kung Fu Panda 4 เจ็ดมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
พูดง่ายๆพรุ่งนี้ครับผมไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้
ก็ฝากช่องทางได้เลยครับ
เอ่อ Marty Watch Movie มาร์ตี้จอมเมืองหนังนะครับผมแล้วก็เพจน้องอัสนะครับหมาแกะหนังนะครับผมไม่ใช่หมานางแกะนะครับอย่าแซวน้องเขาแรงไปนะน้องเขางอนได้นะครับผม
<laughs> ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยพร้อมกันไปที่กล้อง
เออ ครับผม อ่าหนึ่งสอง
จบผมปิดคลิป
เออ
ต่อยให้ถึงดิ
เดี๋ยวสักครู่ เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
เออ